ฮัลโหลเจ๊น้อย โอ้สั่งหมูเพิ่มอีก10 โล ปลาร้า2มะละกอ8 ตัน เขียนบิลมาเลยเด้อเออ พร้อมจ่ายสดจากงดเชื่อเบื่อทวงรีบๆมาส่งนะ Thank you
โอ้โห ธุรกิจร้านส้มตำของเธอท่าทางจะขายดีเวอร์
ก็พออยู่ได้นะเธอ ว่าแต่ธุรกิจสปาเล็บแคะขี้หูของเธอเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ก็ดีแหละเธอก็มีลูกค้าประจำเยอะอยู่ แต่ว่าฉันน่ะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่อะสิ ถึงแม้ว่าฉันน่ะจะเป็นคนชอบลงทุนมีเงินเข้าก็จริง แต่ฉันก็ยังใช้จ่ายเก่งอยู่อะทำยังไงดี
ในฐานะเพื่อนสนิทนะ อยากแนะนำให้เธอเนี่ยทำประกันแบบหนึ่งที่ให้ความคุ้มครอง และก็อาจจะมีเงินปันผลให้เธอด้วย
อ๋อ ฉันว่าฉันคุ้นๆอยู่นะไหนเล่าสิ
เขาเรียกว่าประกันชีวิตแบบมีเงินปันผล อยากเก็บเงิน อยากออมเงินก็ทำประกันนี้เลย มีโอกาสรับผลตอบแทนที่มากกว่า แต่ว่าก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขรับความเสี่ยงได้ด้วยนะ
เอาสิแนะนำหน่อยว่าประกันชีวิตแบบมีเงินปันผลเนี่ยเป็นยังไงหรอ
ได้สิจ๊ะ แต่ประกันชีวิตแบบมีเงินปันผลหรือเรียกว่าพาร์นี้ คือกรมธรรม์ประกันชีวิตที่มีการจ่ายผลประโยชน์เพิ่มเติมจากผลประโยชน์ที่กำหนดไว้ในกรมธรรม์และจำนวนเงินนี้ไม่รับรองการจ่ายที่แน่นอน หรือเรียกอีกอย่างว่าเงินปันผล ซึ่งเป็นเงินที่จะได้รับจากผลประกอบการที่บริษัทนำเงินไปลงทุน โดยแบ่งให้กับผู้เอาประกันภัย ส่วนจะได้มากหรือได้น้อย ขึ้นอยู่กับผลกำไรจากการลงทุนนั่นเองค่ะและเงินจำนวนนี้จะไม่รับรองการจ่ายจากบริษัทให้ผู้เอาประกันภัย โดยจะจ่ายให้เมื่อผู้เอาประกันภัยมีชีวิตอยู่ ถึงวันที่กำหนดไว้ในสัญญาค่ะ ดังนั้นประกันชีวิตแบบมีเงินปันผล จึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการความคุ้มครองชีวิต โดยการันตีได้ว่าเงินต้นไม่หาย พร้อมรับประกันผลตอบแทนขั้นต่ำและโอกาสรับเงินปันผลเพิ่มเติมจากการลงทุนนั่นเองค่ะ
ดังนั้นประกันชีวิตแบบมีเงินปันผลจึงเหมาะสมกับผู้ที่มีความต้องการดังนี้ครับ 1. ได้ความคุ้มครองชีวิต 2. การันตีเงินต้นไม่หาย 3. มีการประกันผลตอบแทนขั้นต่ำ และ 4. มีโอกาสรับเงินปันผลจากการลงทุนครับ
เป็นไง แบบนี้น่าจะทำให้เธอมีวินัยในการออมมากขึ้นนะ
เลิศก็ถือซะว่าเป็นการออมเงินแถมความคุ้มครองชีวิตมีความมั่นคงสูงมีความเสี่ยงต่ำแถมในอนาคตเนี่ยฉันก็มีเงินก้อนไว้ใช้ด้วย
ข้อดีทีเด็ดก็คือมีผลตอบแทนที่การันตีจ่ายเงินคืนแน่นอนต่อเนื่องตลอดสัญญา แล้วก็เบี้ยประกันชีวิตสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะเธอ
โอเคดิวฉันต้องกลับบ้านไปเตรียมเอกสารจ้ะ
จัดโลด ฮัลโหลว่าไงเจ๊น้อย อะไรนะ ไฟไหม้เขียงหมูใช่ไหม เขียงเป็นไงบ้างอะอ๋อไม่ใช่ เจ๊เป็นไงบ้างอะ โอ๊ยเจ๊ไม่เป็นไรหรอกเจ๊อะทำประกันอัคคีภัยไว้ เออ เอาไปดับไฟก่อนไปดับไฟก่อนไปไปไป เจ๊น้อยนะไฟไหม้เขียงหมู
เป็นไงบ้างหมูอะ
หมูโอเคแต่เจ๊น้อยไม่โอเค